สวัสดีครับ เอฟ ซี เขาลงทุนสวนครับผม วันนี้เจอกันก็ตรงกับวันที่ สิบแปด วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม นะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ว่าเอ่อ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับ ฝนตกหนักเลยนะครับผมถนนเข้าไปในสวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดเนี่ยนะครับผม มีปัญหาน้ำเฉอะแฉะนะครับผมน้ำท่วมขังมากเลยนะครับผม ลุงคนสวนก็เลยสั่งหินมาหินคลุกมาสองคันรถนะครับคันรถหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมเนี่ยมาถมหลุมตรงที่น้ำมันเจิงเมื่อคืนนี้นะครับผม แล้วก็มีทีมงานของกำนันโนดนะครับ ทีมงาน <laughs> ที่ใช้ประจำเป็นญาติๆกันนะครับผมก็มาเอาหินคลุกมาลงให้นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า พลขับนะตะเทพตะเทพนะครับขาประจำนะครับผม นะฮะวันนี้ลุงก็มาพร้อมกับไมโครโฟนเป็ดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเป็ดนะ อ่าสวัสดี ไหนอ่ะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าผมเป็ดน้อยครับผมอ่าผมมากับลุงคนสวนครับอ่านี่นะครับผมเป็ดน้อยทักทายแล้วครับ อาสวัสดีครับอ่าครับครับเนี่ยครับผม อ้าว คลิปเดียวแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เป็นการแก้ปัญหานะครับตามหน้างานนะครับมีปัญหาหน้างานแบบไหนเราก็แก้เฉพาะหน้าไปนะเพราะว่าบางทีเราก็วางแผนนี่ก็ลงหลายรอบแล้วนะครับผมวางแผนไว้แล้วมันไม่เป็นไปตามแผนพอฝนมาก็ต้องแก้กันทีนะครับผมเนี่ยเนี่ยนะครับ เราก็ได้ New Holland อ่าคือชื่อรถไถนะไม่ใช่ชื่อมะละกอนะ ที่นี่มีฮอลแลนด์เยอะนะครับผมเนี่ย New Holland เนี่ยเป็นชื่อรถไถ <laughs> ก็มาช่วยปรับ ทางเข้านะครับให้บ่าววีวิ่งได้สะดวกสะดวกหน่อยนะครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมมาเจอกับ New Holland นะครับเดี๋ยวจะไปปรับที่ข้างในอีกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมแค่นี้ครับผม bye bye happy ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ